สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมติ๊กสะเดิดสาวน้อยลำเพลินโชว์ Official ครับผมพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศ ก่อนทำการแสดงค่ำคืนนี้ครับศิลปินมากหนาหลายตาครับศิลปินทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาครับกันเดินทางมาฮอดมาถึงกันสุขุสุขคนแล้วนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม โอ้โห คืออย่างคือส่งซีเรียสอะ
สวัสดีครับกำลังเห็ดปกอยู่
ส่ง ฮะ
กำลังเห็ดปกอยู่
จากคลิปแล้ว
สอง
สองคลิปแล้ว เอา คลิปที่สองครับพี่น้องกันละพี่น้องเนาะ มาเบิ่งไทยบรรยากาศน้องๆแดนเซอร์นะครับผม นี่ครับน้องๆเจนนี่แดน ฮัลโหลโอ้มาใหม่บ่หมอนี่ มาใหม่เนาะ โอ้ พอดีโอ้ผุนผู้เก่าผุนอยู่ผุนผู้เก่าอ่ะ นี่น้องๆครับแต่งตัวครับ ยังบักละ
สวยปันนี้มาบักหลาย
เออให้เบิ่งพี่น้องครับ ไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่ง สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชิงชินเจียโยอีครับ
ชินนี่หัวใช้ครับ
ชินปีค่อยชาย อยู่ดีแม่งครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดียามแรกครับ
ครับผม โอ้ พักแพง หลังจากช่องติ๊กสะเดิดนะครับโดนปิดรายได้นะครับพี่น้องครับคลิปนี้คลิปที่สองนะครับผมเริ่มต้นใหม่ครับ <laughs> ลูกเกอร์ลำเพลินโชว์ นะครับผม
เราชุดแดงมาก็ได้ ชุดแดงที่มันเป็นลูกไม้ใช่ไหม
แป้งมือนี้ครับเป็น
วันนี้วันตรุษจีนวันนี้วันตรุษจีน
เป็นอมวย
ใส่ชุดแดง
เออ
อ่า
แดงแขนยาวใส่กระบูทดำ
พี่น้องครับ
อยากเบิ่งก่อน
เพิ่นได้อังเปา นะครับ ไป ฮัลโหลสวัสดีครับ มาแล้วใช้ได้ยังได้ยัง ครับโอ้เกิน เออครับสวัสดีครับต้นหลิวครับต้นหลิว
กินข้าวเด้อพ่อ
อ่ากินแล้วครับกินแล้วครับลูกกินแล้วเอาเลย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ก้องโอ้ มันตะเวนเดี๋ยวเว้ย ชินเกียร์โยอีชินนีหัวชัย
หาอะไรกินนี่หัวใจ
ไปพักไอ้มาหอดแรงม่วงนี่
มาหันนี่ครับจักพัก
เอารถอะไรยังมา
ไอ้มาส่งครับพอดีไปหมู่บ้านไปนอนพักอยู่ บ้านที่นั่ง
มือเท่ามือเไปได้แปดจีนบ่
แม่ครับใกล้บ้าน ใกล้บ้านเลยไป
อ่า ใกล้บ้านเรียบร้อยแล้วดิกินกับพอนั่นแล้ว
เนี่ย
เออ บัดนี้ สกายเด้
สกายเต้นอยู่แล้ว
อ่าห้องยังยัง
บ่หัวน้องมากไป
ไปนี่ครับหนุ่มกล้องนะครับมาแล้วนะครับ ที่กล้องกล้องสมุดนะครับผม เออนางน้องมาสำรวจบ้านน้องกล้องกันนะครับ พี่น้องครับ
พี่ชายครับ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่ไส้น้องกล้องนะครับผม เออแตัวาตัวผู้หน่อยก็
แม่
พี่ชัยอายุหลายหลายไปได้แล้วครับพี่ชัย
สามสิบเจ็ดปีครับ
วัยรุ่นเดียวกันตอนนี้
สามสิบเจ็ด
สามศูนย์
สามหนึ่งครับ
ผมสามศูนย์
อ๋อครับ
ครับสกายธนาธร เขาป้องไหนวะสกายเขาป้องไหน
ต้องผิดต้องผิด
อืม สวัสดีครับผมโอ้โห เป็นยังไงมายังไงครับผม
เป็นอย่างนี้แล้วก็มาอย่างนั้นครับก่อนเด้
ขี่รถบัสเป็นไงมวนบ่ ฮะ มวนบ่ แต่ตั้งหนาตะเว้นแต่เดี๋ยวเจียนบ่
เจ็ด วันวันสองทุ่มเด้
ฮะ
วันสองทุ่มเด้
แต่ก็วันนี้เลิกเร็วดิ
วันนี้ตีสอง
ตีสอง
ตีสอง
โอ้ได้ฉากหนึ่งอยู่
โอ้เหลียวได้สามฉากเลยเนาะ
ได้ฉาก
สามฉาก
สาม บ่ไอ้ไม่ได้ขึ้นฉากหนึ่งก็ฉากสาม
ได้ขึ้นฉากสามตัว
กับกับฉากเตล่าเด้
นะ เวลาฉาก
เตล่านั่น
เหลือนั่ง
แม่น
อ่าก็ร่วมร่วมไปนั่ง ไม่ได้ย้ายมากเลย
อ่ามาจากกรุงเทพ
ว่าไปเที่ยวกับคนนั้น
แม่น ไป พักผ่อน
ไปโอ้คือว่ามาพักผ่อนทะเล
ฮะ
ทะเลพวกทะเล
มัน บ่ค่อยมักบรรยากาศทะเลไหม เป็นคนเป็นคนมักอยู่แบบถ้าพักผ่อนเขาคือขอนอนในห้องนะ
ห้องเย็น
เจ็บห้องเงียบๆเย็นๆเปิดแอร์เปิดมือเปิดเว้น
ๆตอนเมื่อคืนนี่ไปนอนอยู่วัดเย็นดีครับอยู่
บ่เคยนอนนี่วะ
นอนอยู่วัด
วัดไหน
วัดสุขเชิญ
บ่เคยนอนกุกระเชื่อ อ๋อมันขึ้นทีมงานนอนกุกระเชื่อวะของน้ำวีไอพีเด้
ดีพี่
นะครับผมนี่วิธีดูวิธีการแต่งหน้านะครับ
อันนี้ยังถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเริ่มไม่โดนปิดรายได้ไป
เอาไปยัง
ถ่ายบ่ต่อเนื่องวะ ไม่ถ่ายมาสามสองอาทิตย์เข้าสามอาทิตย์ <laughs> ถึงปิดรายได้เลย
ยังบ่มา
ฮะ
เจ้าบ่มาเนาะ
โอ้คนมีธุระเนาะ
เอาว่าทุกฟังก็ไปเฮ็ดหยังมา
ไป
เอาเพลงหน้อง
ฮะ
น้อง คน
ขอหลีกหนทาง ไม่กีดขวางเส้นทางคนดี เกิดชาตินี้บุญพี่ไม่ดีพอ ที่รักจ๋า อย่าร้องให้เถิดหนอ หากมีเศรษฐีมาขอ
หาแต่งตัวขึ้นนิวเจน
แต่งเถิดหนอไม่ต้องรอพี่ชาย
ขึ้นนิวเจน
ได้แต่งกับคนรวยรวย คนสวยคงไม่ขัดสนปุ้ยผู้ใดขึ้นลอง ไม่ไทยหรอวะ เสียงใสเสียง
ไม่ให้กูไล่สิ
อะ
ไม่ให้กูไล่สิ ไม่ได้ต้องไปฟังพอข่อยเด้อ
เป็นบ่
พอ
พอลองไม่ไทยบ่สักมือหนึ่งสิได้ไปพ่อกันที่ดอกเนาะ
แม่นเดี๋ยวสิได้พอแล้วอยู่ แล้วลองไปให้
พอเราดื่มเป็นบ่พอ
อ่าตรงทาติดว่า
เราดื่มเป็นบ่เราดื่มบ่
ของแท้เนาะ
ผมเชื่อบ่
เอาไป
อ๋อเจอกันซะแล้ว
ในไงตอง
นี่ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องๆแต่งตัวครับพี่น้องครับไปสำรวจดูเรื่อยๆครับขอบคุณครับ ไป น้องเดียวสวัสดีครับโอ้โห ไม่เจอกันเป็นปี
โอ้โหก็นานค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สบายดี ขอหนึ่งนาทีได้ไหม <laughs> ไปไหนครับมือขึ้นพักแรกไม่ใช่ครับ
เมื่อคืนพักอยู่แถวในเมืองค่ะ
ในเมือง
ในแถวบ้าน
อ๋อคือเดินทางมา อ๋อสวัสดีครับมาด้วยกันกับฟิล์ม
ไม่ค่ะ
ฮะ เอาเหรอ
คนละบ้านเลยคนละโขกเลย
อ๋อ วันนี้อ่า ใช้เฮ็ดเฮ็ดดำเนินการไหมเพราะว่าช่องโดนปิดอะไรได้
ค่ะ
อันนี้คือเฮ็ดไหม
ค่ะ
บ่ได้ไทยตอนนี้ยังนะ บ้านที่ไปยังนี่
แววของเรือสิมาแต่งหน้าค่ะ
เอาเอาไปนิวเจียนขึ้นตะเวนโอเคครับว่าขอบคุณครับ
โอเค
เริ่มต้นใหม่ครับเริ่มต้นไม้ พี่น้องเริ่มต้นใหม่ครับ เอ้าพ่ออีกแล้วพี่น้อง พ่ออีกแล้วมา พ่ออีกแล้วโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับรวยๆครับรวยๆเออลูกๆลูกๆลูกเต้าเต้า นะครับพี่น้องครับ นี่ โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศภายในงานมื้อนี้นะพี่น้องคือ ผู้ใดอยู่ใกล้ครับมื้อนี้ครับผมจะลืมมาให้กำลังแรงใจนะพี่น้องเด้อครับผมหน้าที่วัดอะไรนะวันนี้
วัด ป่าบ้านน้องยาปอน
ว้า
ถามพี่บอกพี่ไม่รู้อีหลี
โอ้ย ครับจะได้ให้กำลังใจครับผมวัดเนื่องจำนงนะครับผมพี่น้องครับคำขึ้นนี้ครับชลบุรีนะครับ อำเภอ บึงบึงบึง บึงบุญเอ้ยบ่แม่น แม่นอยู่อ่ะ เจ้าก็ได้ บึงบุญที่เกียรติตัวอันนี้เอียงก็บ้านบึงเฮ้ย อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีพี่น้องครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนีกันนะครับเป็นกำลังแรงใจให้ติ๊กสะเดิดแล้วก็ทีมงานสาวน้อยลำประโยชน์ทุกๆคนทุกๆคนทุกๆชีวิตนะครับ ผู้ใดรับชมคลิปนี้ครับให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มี ลำลำรวยๆสุขสุขคนครับสวัสดีครับชินเจียยุอีสิ้นดีหัวใจครับผม